สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวธงคนนาดูน channel ครับ ได้มา บุกถึงสวนแตงเงินเกือบแสนเพิ่นครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ซื้อคุณพ่ออย่างเนาะครับ
พ่อท่องเตียงครับประธานกูภัยนาดูนครับ
อืม
ท่องเตียงการเกษตรหรือประธานกูภัยนาดูน
ครับผม
นะครับก็มาปลูกแตงอยู่ที่หน้านะครับมันเป็นที่ ที่ดอนแน่นะครับน้ำบ่ท่วม
ครับผม
แต่แปลงหนึ่งนี่ท่วมครับแปลงกำลังเก็บอยู่นี่น้ำท่วมตลอดนะครับ
อืม ครับ
แต่แปลงนี่ก็ อายุของมันก็สิได้ สามสิบเก้ามื้อนี่นะครับก็เริ่มเก็บนะครับเริ่มเตาะเริ่มเก็บแล้วนะครับ ก็ ออกมาเรื่อยๆนะครับกับมันมันงามไว้โพดพี่น้องครับมันงามไว้โพด
อืม ครับ
เพราะว่ามัน ถือฝนมันมีแต่ฝน ฝนมานะครับยาก็บ่ได้ขีดหยังก็บ่ได้ขีดจักแนวพี่น้องขีดปั๊บมันก็ล้างออกขีดปั๊บก็ล้างออกก็เลยเมื่อเช้าก็เลยมาถ่ายวิดีโอไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพิ่นก็เลยสนใจมาติดตามมาเบิ่งอยู่นี่นะครับ
ครับ
ก็เฮ็ดไปสำหรับพี่น้องครับเคยเฮ็ด เคยเฮ็ดเคยทำพาลูกพาเมียพาหลานเฮ็ด นะครับเพื่อเพื่อหยังเพื่อว่า หาได้เงินค่าเกี่ยวข้าว
อืม
เฮ็ดนาหลายครับเฮ็ดนาห้าสิบกว่าไร่
ก็เลยมาเฮ็ดเป็นผสมผสานมั้งครับ
แม่นครับผสมผสานระหว่างเฮ็ดนากับเฮ็ดไร่
ครับผม
นะครับเอาเงินให้ไปลงทุนนา ขายข้าวไว้ถ้าใช้หนี้ใช้สินไปนะครับ
ใส่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ตัวนี้ประมาณเกือบไร่ครับเพราะว่าหนึ่งกระป๋องหนึ่งกระป๋องพอดีนะครับ
เกือบไร่ อืม ครับผม
อันนี้เป็นของพันแตงกับบอกเลยครับบ่บ่ได้โฆษณาให้เพิ่น
ครับผม
แต่ว่าก็คือผมปลูกผมปลูกช่วงนี้ของวาลิสาละลิสานะครับของละลิสา
อืม ครับ
นะครับเพิ่งทดลองครับแตะกอนกับปลูกตายี่ห้ออื่นมานะครับยี่ห้อนี้กับพระท่านปลูกยักเทียก็เลยอยากทดลองมึง
อืม ครับผม
นะครับก็เลยอยากมาเบิ่งมาแย่งหน่วยมันก็งามครับพี่น้องครับก็ถือว่า มืออื่นนี่คาดว่า มีดแรกก็ได้จัก หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยโลก็ดีใจแล้วมืออื่นนะครับ
แปดร้อยโลโลโลละจักบาทครับ
แปด โลละช่วงนี้ส่งให้ตลาดนาดูนตลาดย่างสีบ่อำครับพี่น้อง ผมส่งให้เพิ่นสิบอ่า สิบห้าบาทสิบโลร้อยห้าสิบบาทต่อถุงครับ
อ๋อมันดีกว่ามันดีกว่าเฮ็ดเข่าตัวนี้
<laughs> ก็ ก็มันก็ไข่เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันสามสิบแปดสี่สิบมื้อมันก็เห็นเงินแล้วครับมื้อที่มื้อที่สี่สิบนี่คือเห็นเงินแล้วนะครับ
อืม ไปเฮาเข้าไปเบิ่งทางในไปครับผม
ราคากาแฟ เอา ยืนแนวนะครับเรื่องฝนมันตกเมื่อเช้านี่
ครับผมครับ ฝนหึ่มฝนตกทุกมื้อ
เออ
บ่ว่าแต่อยู่ไส
หน่วย หน่วยมันก็หลายครับแต่ว่าขั้นเพราะว่าบ่ทันเก็บจังมีดครับเพราะว่าถ้าบ่นั่งมันสิบ่เห็นครับเพราะว่าหน่วยนี่มันสิกองอยู่กับดินเลย
เออ อืม ครับผม
นี่หน่วยนี่มันสิกองอยู่อยู่ดินเลยนะครับ
อืมบักเขาเอิ้นบักแตงยังครับนี่
อืม อันนี้แตงข้างครับพันละลิสา
บักแตงข้าง
เออละลิสามัน
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ที่มันนั่น
เบิ่งหน่วยครับ
หลายอยู่ครับมันมันมันบ่ทันนั่นขึ้นขึ้นสูงบ่ทันได้มาเพราะว่ามันมีดแรกอยู่
พันธุ์อาริสาเด้
ละลิสานะครับ
วาลิสาโอ้พี่น้อง เบิ่งบางงามครับ กับแปลงนี่ผมกับขี่รถผ่านหลายปีอยู่ก็เลยตั้งใจว่ามีโอกาสสิมาถ่ายคลิปถ่ายหยังพี่น้องเบิ่งอยู่ครับ
นี่หน่วยน้อยหน่วยหยังมืออื่นมันก็พ่อเก็บแล้วครับนี่
อืมครับผม
มันก็ดกอยู่ครับอันนี้ก็มันก็ซ่อนอยู่น้ำปุ่นทั่วที่ทั่วแดนล่ะแต่ว่าก็ให้ดกเต็มที่มันก็บ่ดกครับเพราะว่ามันมันมันบ่มันหนาหนาวถ้าหนาหนาวผมว่านี่สรรพคุณผมว่าเต็มร้อย
แม่น โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องหน่วยย่อยยำยางเลยครับนี่
มันมันบังอยู่น้ำใบน้ำหยังน้ำมันนี่แหละครับมันบัง
เออ มันบังครับคันแม่นฝนบ่เฮิมก็สิงามกว่านี้ดกกว่านี้ครับนี่
โอ้ยขั้นฝนบดห้ำนะอันใดยาฮอร์โมนกับบ่ได้ฉีดฉีดปั๊บมันก็ผลกับมาล่างออกไป
เออ แม่นครับโลละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องนี่โลละสิบห้าบาท
พ่อค้าแม่ค้าทางหน้าดูนเพิ่นก็มาเอาหลายครับ
ตะกี้ผมว่าอยู่หม่องนี้ว่ามันปลูกอ้อยแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
อืม
เมื่อก่อนปลูกอ้อย
ครับ
ปลูกอ้อยแล้วก็มาปลูกมันปลูกมันก็เลยมาโอ้บ่ไหวพอดีหลานเขยเล่าอยู่บ้านปลูกเพิ่มเล่ามาสอนให้ก็เลยเฮ็ด
อื ม
แล้วก็ครับเจ้าของก็มีความรู้ในด้านการเกษตรแน่ก็ดัดแปลงประยุกต์ใส่เฮ็ดเอานะครับก็พอได้อยู่ได้กินนะครับได้ใส่ซอย
โลละสิบห้าบาทบ่พอขาย
บ่พอครับแต่ละมือบ่
ส่งตลาดในพื้นที่และและและข้างเคียง
ข้างเคียงก็มีนะครับ
อืม
ถ้ามันเกินอีหลีได้ทีละตันสองตันก็คือส่งขอนแก่นเลยนะครับตลาดเมืองใหม่ตลาด
ครับ เอาใส่เวลาปลูกโดนมาได้ครับนี่ตั้งแต่เอามือเอาลงหลุม
มือลงเม็ดฮอดมือเก็บนะครับตั้งแต่มือลงเม็ดมือหลุมมือแรกฮอดมือเก็บมือที่สี่สิบมือที่สี่สิบเอ็ดครับเห็นเงินมือแรก
ลงเม็ด ครับ อืมใส่เวลา
เดือน
ประมาณเดือนน้อยๆ
เดือนหนึ่งกับสิบมือครับ
กะว่าได้เงินก่อนเกี่ยวเขาเลยครับนี่
โอ้ยมันก็ได้มืออื่นนี่แหละครับนี่
อืม
<laughs> ก็ได้มืออื่นนี่แหละ
เอาเขาปลูกเที่ยนึงนี่เขาเก็บได้หลายมือปานใดครับ
เอ่อสำหรับแตงข้างนี่มันสิอายุมันสิบ่ยาวต่อแตงแตงกัวนะครับ
ครับผม
เอ่อแตงข้างนี่หน่วยงามๆหน่วยมีดเกรด เอ มันนี่สิได้เก็บอยู่ประมาณสิบสองมีดสิบสามมีด
อืม
สองมือต่อมีดคำว่ามีดหนึ่งนี่คือสองมือนะครับสองมือเก็บสองมือเก็บสองมือเก็บมันสิได้อยู่งี้สิบหกมือ
ครับ อืม
นะครับหมู่นั่นก็สิเป็นแตงหน่วยปลายหน่วยง้อมันนะครับเป็นแตงตกเกรดนะครับช่วงนี้ก็ห้าเพิ่นมาเบิ่ง
ครับผม ครับ
เล่นพี่น้องเหนียว
เมียนพี่น้องนี่เล่นคักเด้อครับนี่
เล่นเล่น
ก็คือว่าล่ะฝนตกเป็นคือกันทุกจังหวัดครับมันก็สิเละเนี่ยครับแม่นฝนก็ยังปีไกลเลยโอ้ยเอานิ้วเบิดเลยครับนี่
มามาเที่ยวเขาแล้วถ้าเบิ่งติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าเบิ่งเลยเพราะว่าหลังจากเที่ยมาแย่กว่าทั้งพื้นที่หน่วยซ้ำนี่มืออื่นมันพ่อเก็บเลยครับนี่
อืม
ถ้าเห็นหน่วยซ้ำนี่มืออื่นนี่สามหน่วยโล
สามหน่วยโลนะครับ
ครับรุ่นนี้มืออื่นนี่สามหน่วยโลเลยนี่
โอ้มึงพี่น้องสามหน่วยโลนะครับนี่
มืออื่นครับมือนี้คัดหน่วยใหญ่ออก
นี่ครับสามหน่วยโลครับพี่น้อง
มืออื่นสามหน่วยโลแต่มือนี้มันสิอยู่ในกำลังเป็นสาวนะครับ
เออ
กำลังเป็นสาวมืออื่นนี่ใหญ่
สามหน่วยโลเก็บบ่หวาดไว้ครับโลละสิบห้าบาทครับ ส่งแต่ในพื้นที่กับพ่อพ่อสิส่งหรอครับนี่
นะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับอืมเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นมา
ครับผม
เบิ่งมาแย่งมาสนับสนุน
ครับผมการ
นะครับเป็นสื่อสารเป็นแม่ค่ายให้
เออเป็นสื่อสารเป็นช่องทางหนึ่งนะครับของเอ่อ YouTube ที่การสินำเสนอของพ่อแม่พี่น้องใน พื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดในการเฮ็ดสวนเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าเฮ็ด นี่เผยแพร่ไปให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่รอบโลกที่อยู่ ต่างจังหวัดได้เบิ่งครับ อันหมูเก็บแล้วมีบ่ครับนี่
ฮะ
หมูเก็บไว้แล้วมีบ่
นี่ครับอยู่รถเดี๋ยวคอยออกไปเบิ่ง เนี่ยระยะระยะมันขึ้นเนี่ยครับความสูงของมันประมาณสองเมตรกว่าแล้ว
อืม ประมาณสองเมตรครับ
สองเมตรกว่าครับที่มันขึ้นมานี่
อืม
แต่มันยอดมันตกแล้วมันมันมันบ่ไหวให้มันตกลงมาซะตกลงมามันก็เป็นหน่วยลงมาคือเก่าครับ
ครับ อืม ไปเบิ่งในเข่งที่เพิ่นเก็บแล้วครับ
ว่ามันสิงามบ่
แม่น อันนี้คือเตรียมส่งเลยนะครับ
ครับไปนี่ก็ออกตรง
แพ็คใส่ถุงบ่
ครับแพ็คใส่ถุงถุงละสิบโล
อ๋อถุง เจ้าบาทครับ
ถุงละร้อยห้าสิบครับ
สิบโลร้อยห้าสิบ
ก็ มื้ออื่นตั้งเป้าไว้ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ จังซี่มันก็ถือว่ามันโอเคอยู่ครับมันกระโดกมันมันเฮาเหลียวกับไปสิ
แม่นครับ
อืมจะฮอดมื้ออื่นนี่มันสิมันสิหยาตาเลยวันพอมื้ออื่นเช้าออกมาเบิ่งนี่มันสิหยาตาเลย
หญ้าตายได้พี่น้องนี่
เออ
เป็นกลุ่มเป็นเขี้ยขึ้นติดทุกคอ
อืมมันเป็นปุ่ม มันติดทุกคอ
แม่น
ขึ้นออกทุกคอ เป็นดอกไปน้ำเป็นหน่วยขึ้นไปน้ำ มีหมูเตรียมส่ง
อันนี้เขาจะไปคัดออกออกอันไปเก็บออกมาไว้มื้ออื่นมันจะได้เก็บหลายโพดเลยไปหาคัด
โอ้อันนี้คือหมูเพิ่นเก็บมาแล้วนะครับนี่
เก็บออกมาบ่ทันเครื่องหรอกครับ
บ่ทันเครื่องนะครับนี่มื้อนี้มันค่ำก่อน
เออมันค้ำก่อน
เฮ้อ ประมาณในเชียงนะครับอยู่นี่บ่แม่นสิหลายโลอยู่ติ
นี่นี่ประมาณ ร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าโล
อืมหลายกิโลครับ
พอมืออื่นก็ มืออื่นนี่ตั้งเป้าไว้ประมาณเจ็ดร้อย
ครับ
หกร้อยเจ็ดร้อย นี่ ได้ละครับ
เอาคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะพ่อแม่น้อง ก็ผู้ใดอยาก สิปลูก คือเพิ่นก็ เดี๋ยว
สอบถามได้เลย
สิแปะเออเบอร์โทรไว้ในคลิปค่อยมาสอบถาม ทางด้านอ่า คุณพ่อ
ครับเบอร์โทรกะ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่งสี่ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับท่องเที่ยวการเกษตรหรือประธานกูภัยนาดูนนะครับ
ครับผม
สะดวกเป็นกันเองครับ พี่น้องตกทุกข์ได้ยากยางรถระเบิดอุบัติเหตุต่างๆพร้อมทีมงานพร้อมที่สิช่วยเหลือพี่น้องในสันทางเขตพื้นที่รับผิดชอบของอำเภอนาดูนย่างสีว่าปีพยัคฆ์ครับ
ครับครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากซื้อแตงไปกินหรือไปขายก็มาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ